อ่ะวันนี้ก็จะเป็นงานลงสี ปลาเข็งยักษ์นะครับ ปลาหมอสี ก็ปลาตัวใหญ่นะครับ เต็มหน้าขานะครับวันนี้ ก็สักไปแล้วประมาณเดินเส้นไปสองปีที่แล้วนะครับ ก็เพิ่งได้มีโอกาส แวะเวียนมาบรรจบได้กลับมาสัก พร้อมกันอีกครั้งครับ ชอบสีเขียวครับ สีเขียวเหนียวซับ รู้สึกว่าจะหมกหม่ำจะใหญ่เกินไปนะครับ รุ่นนี้ ก็ได้ ดอกไม้ หนึ่งดอกเท่าขนาดฝ่ามือเลยนะเนี่ย นี่ขนาดสองฝ่ามือ สามสี่สี่ฝ่ามือ ปลาอะไรจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็จัดไป จะมาประมาณนี้ <coughs> ไม่รู้อีกจะปีไหนนะครับ จะได้มา พอกันอีก ตัวนี้ ก็ซิกซิก หรือจะแหกหรือจะอะไรกันเข้าไปนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็ลองเซิร์ฟๆดู เส้นสีส้ม โอเค น่าจะ work ถ้ามีโอกาสก็จะมาตัดเส้น เป็นสีส้ม จะได้จี๊ดจ๊าดนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ
สวยครับสวยสวย
<laughs> ร้องไห้ไม่หยุดนะครับ ทิชชู่หมดไปเป็นกล่องนะครับ
อีกคนนึงหลับแล้วอีกคน
ฝากผลงานนะครับ